อะไร เป็นอะไร กระดิกหางทำไม เลิกงานมาแล้วกระโดดขึ้นที่นอนทำอะไร จะเอาอะไร จะเอาไม้แขวนเสื้อ จะเอาไม้แขวนเสื้อว่างั้น อยากได้ไม้แขวนเสื้อ อยากได้ไหม เคยโดนไหม อยากได้เหรอ เอาไหม เอาไหม เนี่ยไม้แขวนเอาไหมเนี่ย ขู่ทำไมเหม็นขี้ฟัน เหม็นขี้แขวอย่ามาขู่ เป็นอย่าง เป็นอย่าง ขู่เดี๋ยวตี เป็นอะไร เลิกงานมาจะมาอ้อนเอาอะไร อยากได้ไม้แขวนเสื้อเนี่ยเหรอ เอาไหม อยากได้เหรอ หืม ร้อนนะเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ยทำงาน เป็นอะไรจะเอาอะไรบอกแม่มา บอกมา เอาผ้าห่มตัวเองมาเล่นทำไมเนี่ย ฮะ จะเอาอะไรลุกขึ้น ลุกขึ้น แม่ไม่ตีหรอกแค่ถือเฉยๆ มันอยู่ที่นอนได้ยังไงไม้แขวนเสื้อใครไปคาบมา แซนด์วิชไปเอามาเหรอ เป็นคนเอามาเหรอ เป็นคนเอามาหรือพี่แบม ใครเป็นคนเอามา บอกแม่ก่อนลุกขึ้นเร็วๆ ใครเป็นคนเอามา ลุกขึ้น แม่ไม่ตีหรอกลุกขึ้นบอกก่อน ใครเป็นคนเอามา ใครเป็นคนเอามาลุกขึ้นเร็วๆ ใครเป็นคนเอามา เนี่ย ใครเป็นคนเอามา เอามาให้แม่ตีใช่ไหม พี่แบมเหรอ พี่แบมเหรอ ไหนลุกขึ้นดูดิ ใครเป็นคนเอามาลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นเร็ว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 ใครเป็นคน ใครเป็นคนเอามา ใครเป็นคนเอามา แซนด์วิชหรือพี่แบม แซนด์วิชใช่ไหม เป็นคนเอามาใช่ไหมไม้แขวน ไหนไปดูดิ ไปดูไปดูไปดู ไปดูก่อน ใครเป็นคนเอาไม้แขวนมาทำงานมาเหนื่อยๆอยากจะตี ตีคนหรือตีหมาดี ตีใคร ให้ตีไหม ตีไหม ให้ตีไหม อยากตีเฉยๆนี่แหละ อยากตีเฉยๆนี่แหละ ไม่ได้โดนนานแล้วต้องตีใช่ไหม กลัวไหม โอ้ ใครจะตีลูกชายแม่ได้ลงคอ แม่ทำท่าเฉยๆไม่ตีหรอก ใครจะตี ใครบ้าจะตีหมาได้ลงคอเนี่ย หมาน่ารักขนาดนี้ใครจะตี แซนด์วิชไม่ได้ทำอะไรผิดแม่จะตีทำไม กลัวไหม กลัวแม่ตีไหม กลัวแม่ตีเหรอ ฮะ กลัวแม่ตีเหรอไปเอาขนมมาแม่เอาให้กินเอาขนมอยู่ไหนไปเอามา ไหนไปเอามาเร็วๆขนมอยู่ไหนไปเอามา อยู่ไหน ขนมอยู่ไหน ขนมอยู่ไหนโอ้ยใครไปเอาไปไว้สูงขนาดนี้หมาจะเอาถึงเหรอ โอ้ยหมาเราไม่ถึงหรอกถ้าจะเอาสูงขนาดนี้ หิวเหรอเลิกงานมาหิวเหรอ ทำยังไง หิวเหรอ หิวเหรอทำงานมาเหนื่อยแล้วเราอ่ะ ทำอะไรมั่ง ทำอะไรมั่ง เผาลูกค้าเหรอ ทำอะไรมั่งวันเนี้ย ทำอะไร อ๋อทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วก็ยิ้มเหรอ ทำแบบนี้แล้วก็ยิ้มให้ลูกค้าเหรอใช่เหรอ ไม่ไม่มีเพลงไม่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 ตายไม่ได้เล่นเพลงจะมาตายอะไรไม่ไม่มีเพลง ไม่ได้เล่นเพลงเลย จะเล่นเพลงอะไรไม่ได้เล่นเพลงอะไรวะ เสียงปืนดังขึ้นฟ้าเพียง เก่งมากลุกขึ้นเอาใหม่เสียงปืนดังขึ้นฟ้าเพียงโอ้โห มันได้จริงเลยมันชอบเพลงนี้แม่พาเต้นเพลงเอาที่เธอสบายใจ ก็ไม่เต้น ชอบเพลงนี้เสียงปืนดังขึ้นฟ้าเพียง เก่งมากลุกขึ้นเอาใหม่เสียงปืนดังขึ้นฟ้าเพียงโอ้โหเก่งเอาใหม่เอาใหม่เสียงปืนดังขึ้นฟ้าเพียงเพียง เก่งมากชอบเพลงนี้เพลงอื่นไม่เอา เอาลุกขึ้นใหม่ชอบเพลงนี้เหรอ แม่ไม่มีแม่ไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้เปิดเครื่องอีกอันหนึ่งลุกขึ้นก่อน ขอมือดีๆแท็กสองมือ เออแท็กสองมือ แท็กสองมือ ขอมือ ขอมือข้างนี้ ขอมือข้างนี้ ขอมือข้างนี้ขอให้ตายไปเลยอ่ะ <laughs> สวัสดี เก่งมาก หอมทีนึง แท็ก แท็กข้างนี้ แท็กมือเดียวแท็กข้างนี้เออเก่งแท็กสองมือ แท็กสองมือ เก่งมาก รักแม่ไหมมาหาแม่นี่มารักไหม เออ สวัสดี หยุด หันหน้านี้นะครับ กินได้ เนี่ยไปเอามานะ ไปเอามาให้แม่แกะให้นะมันหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยไปเอามา เข้ามาให้แม่แกะให้เร็ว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 มาให้แม่แกะให้ลูกมาโอ้โหเก่งมากจุ๊บทีนึง นั่งลงนั่งลงนั่งลง เก่งมาก ไม่เล่นเพลงนี้แล้วนะแม่เมื่อยเดี๋ยวคนอื่นเบื่อ ทำเพลงอย่างอื่นไม่เป็นเลยขอเพลงอย่างอื่นไม่มีทำแต่เพลงเดียวเดี๋ยวมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแม่เอาให้กินแม่เอาให้กินแม่เอาให้กินนะมาเร็ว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 แม่เอาให้กินมา แม่แกะให้มาเร็วเร็วเอามาเร็ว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  เอามาแม่แกะให้ เร็ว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 จะกินไหมเอามาโอ้เก่งมาก นั่งลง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  เก่งมากเลย เออเก่งมากเดี๋ยวมาไหมเอ้ยฝึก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 ทุกวันจะได้เก่งจะได้จำได้ว่าตัวเองเดี๋ยวมาต้องได้กินเอามาเร็ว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  เอามาแม่แกะให้เร็วเร็วโอ้ยเร็วเร็วจะได้กินไหมเร็วเร็วเอามาเดี๋ยวพี่แบมมากินนะเอามาให้แม่แกะให้เร็วเร็ว เอามาเอามา ขับมาเร็วเร็ว ขับมาโอ้ยแซนวิชจะให้แม่แกะให้เหรอโอ้ยทำไมเก่งอย่างเงี้ยลูก นั่งลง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 นั่งนั่งนั่งสวัสดีสวัสดีสวยสวยสวยขอขอขอเออเก่งมาก เก่งอย่างเงี้ยลูกค่อยๆกินนะ เอาอีกทีนึงพอ แล้วมา เดี๋ยวมันเหนื่อยอีกทีนึงแม่จะไปอาบน้ำแล้วเร็วเร็วมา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 โอ้ยทำไมเก่งอย่างเงี้ย จุ๊บสวัสดีสวัสดีสวัสดี หยุด กินไม่ได้ ถ้าแม่วางไว้ถ้าบอกว่าหยุดก็คือกินไม่ได้เข้าใจไหม เออ กินได้เก่งมาก ยังไม่ทันได้ว่าอะไรเลย แม่ยังไม่ทันได้ว่าอะไรเลย ยังไม่ทันได้ว่าอะไรให้กิน <laughs> ขอก่อน ขอก่อนขอก่อน เก่งมาก ลูกชายฉันขอมือ ขอมือขอมือข้างเดียวไม่ขอสองมือ ข้างเดียว สวัสดีสวยพอสวยสวยสวยเออพอ พอแล้วนะ พอแล้วนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ มาแม่มารักกันมามานี่มามาหาแม่รักกัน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 มาโอ้มาโอ้มานี่มารักกันรักกันรักกันมาหาแม่มา บ๊ายบายไปเลยนะทุกคน